เออ มันทำให้มองไปถึงข้างหน้าก็ยังไม่รู้ว่า จะอะไร เราหรือว่าเธอจะอะไร เราจะอยู่ถึงไหนเธอจะไปยังไงเราก็ยังมองไม่ออกนะ แล้วก็ขี้เกียจมองด้วย เพราะที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้มองเลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่มันก็มีอะไรอะไรค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อย มันไม่แน่นอนใช่ไหมล่ะก็เปลี่ยนไปคนก็เปลี่ยนไป สถานที่ก็ค่อยเปลี่ยนไปทีนิดทีหน่อยก็ว่าไปอะไรๆมันก็ค่อยๆเปลี่ยนอารมณ์คนก็เปลี่ยน แต่สมัยก่อนเราไม่ค่อย เอ่อ พูด ในในธรรมในเชิงลึกๆเท่าไหร่ ไม่ค่อยพูดหรอก เพราะอารมณ์ใจคนช่วงเวลานั้นมันรับไปไม่ได้ ระยะปีนี้นี่ ใส่กันเต็มที่เลย เปลือกมีกี่ชั้นบอกหมด ว่างั้นนะขุดคุยเท่าเท่าเท่าที่มันจะขุดคุยออกมาได้ก็พูดแจงกันให้หมด นี่ยังมีอีกนะ ยังไม่ได้พูดหมดหรอกนะ คือก็ยังไม่ถาม ยังไม่ถามแล้วก็ไม่พูด เขาถามมาแล้วก็พูดใช่ไหมเอาเท่าที่เขาถาม แต่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาของแต่อารมณ์คนบางคนบางช่วงอารมณ์คนเขาก็ไม่พึงประสงค์อย่างนี้แต่ที่มันเป็นอย่างนี้ได้ฉัน มองมองดูย้อนถอยหลังไปอ๋อพวกเธอทำบุญกันหนัก เนี่ยกำลังบุญมันให้ผล ไอ้ความสุขจากการได้เจริญในธรรมหรือได้ฟังธรรมมันเป็นบุญใหญ่นะ ฉันคิดว่าแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆจะได้ฟังธรรมกันง่ายๆมันง่ายที่ไหนล่ะ อย่างพวกเธอมาก็ฟังกันแบบสดๆเลยอ่ะ คนที่เขาไม่มาก็ฟังแห้งๆกัน ก็ยังดีเขาก็ยังได้ฟังไง ได้ฟังกันบ้างชอบใจก็ฟังต่อไม่ชอบใจก็ทิ้งไปก็ไม่เป็นไรก็แค่นั้นแหละ เราไม่มี ไอ้ค่างวดค่ารางวัลอะไรนี่นะเราให้อย่างเดียวฟังได้ก็ฟังไปฟังไม่ได้ก็อย่าฟังมันไป สิ่งที่เราพูดไม่ใช่มันจะถูกหรือว่าดีทุกเรื่องที่ไหนใช่ไหม อาจจะถูก บางคนมันถูกจริตบ้าๆบอๆด้วยกันมันก็คงจะฟังต่อ บางคนเขาสงบเสงี่ยมเจียมตนเขาเป็นคนดีเขาคงไม่ค่อยอยากฟัง อันนั้นก็เราก็ไม่คิดอะไร คิดแต่ว่าพวกเธอมากัน ทุกครั้งทุกคราวเนี่ย บุญที่ได้ทำความดีในเรื่องที่เราไปทำที่โน่นที่นี่ที่นั่นกันมาเยอะแยะเนี่ยมันส่งผล ไม่ใช่ว่ามันไม่ส่งผลกับเราในปัจจุบันนะเนี่ยมันส่งผลกับเธอในปัจจุบัน ความรู้บางอย่าง คนอื่นเขาก็เขาก็พูดได้ไม่ใช่ว่าเขาจะพูดไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้พูดเพราะว่าคนมันไม่มีบุญที่จะรับไปได้ ท่านก็เลยไม่ได้แสดงออกมาเหมือนอย่างหลวงปู่หลวงพ่อ บางองค์ที่ท่านจบกิจแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าภูมิความรู้ของท่านจะไม่มีท่านก็มีแต่ว่าท่านจะพูดกับใครล่ะ เอ้ย คนมันไม่มีบุญพอแล้วให้ท่านพูดยังไง พูดไปก็เหมือนพูดทิ้งลมทิ้งแรงเอาไปอย่างนั้นท่านก็เหนื่อยเปล่าไหมล่ะ ก็เหนื่อยเปล่าพระท่านไม่ได้ให้อะไรส่งเดชหรอกนะ นั่นต้องมีขอบเขตของท่านว่ามันควรแต่ประโยชน์ของคนที่จะฟังไปแค่ไหน อย่างหลวงปู่ดุลท่านก็พูดเฉพาะในส่วนของพระส่วนฆราวาสท่านก็พูดนิดหน่อย นี่ก็ไม่พูดเยอะพูดสั้นๆพูดเท่าที่เขาถามถามมาถามคำตอบคำแต่ว่าคำของท่านตอบคำเนี่ยมัน ถ้าคนเข้าใจในขยายความได้อย่างเป็นกิโลเลยแล้วนะ อย่างนี้ แต่ว่าคนเขาก็ไม่สามารถที่จะขยายได้ขนาดนั้น แต่อย่างเธอ มันมีกุศลที่ทำกันอย่าง มีกำลังใหญ่ติดต่อกันเนื่องติดต่อกัน ไม่ได้ขาดสาย เดี๋ยวโบสถ์เดี๋ยวพระเดี๋ยวปิดทองเดี๋ยวทำนั่นทำนี่ทำเยอะนะ แล้วว่าพวกเธอเนี่ยทำบุญกันอย่างเยอะ มีอานิสงส์ในส่วนของบุญเนี่ยเราไม่รู้จะเอากองตรงไหนแล้ว เยอะจัดไปหน่อย แต่มันได้ผลนะ ผลคือความปรารถนาในการปฏิบัติโดยเฉพาะเราอยากได้มรรคได้ผลมันก็เกิด อย่างน้อยมันก็เกิดในความรู้ความเข้าใจ เวลาเราได้ฟังอะไร ในสิ่งที่เราไม่เคยไม่เคยกระจ่างหรือเข้าใจมาก่อนมันทำให้เรามีความมั่นใจ มั่นใจในสิ่งที่เรากำลังทำต่อไป ก้าวเดินแต่ละก้าวของเราใช่ไหมล่ะเหมือนว่าเราไม่เดินอย่างคนที่คิดเองเออเองแต่คิดเองเออเองบางทีเราก็ไม่มั่นใจ กูคิดถูกหรือเปล่าก็คิดตามท่านสอนแต่ว่าบางทีเราคิดเองมันไม่ตรงอ่ะ พอไม่ตรงจากสิ่งที่ท่านบอกเรามาเราก็ไม่ได้อารมณ์ อย่างที่ท่านได้ มันก็ขาดรสชาติไปเยอะ อย่างเงี้ย เหมือนก็ทำแกงเดี๋ยวนี้เขาทำแกงสำเร็จรูปอ่ะ มันอยู่ในถุงในห่ออย่างเงี้ย ไม่ได้รสชาติของกะทิจริงๆเนี่ยว่าละ มันคนละรสกันนะพริกก็ไม่เหมือนพริกสดๆมันหอมก็หอมไม่เท่ากัน เวลาเรามาปรุงเป็นอาหารมันก็ มันดูรสชาติมันปรุงแต่งแล้วก็จริงเขาว่าอร่อยแต่ว่าถ้าเธอมาเจอของของ ที่เขาสดๆจริงจริงนะเออของใหม่ๆเนี่ย มันต่างรสต่างชาติกันเยอะเลย อย่างนี้อุปมาไว้อย่างนั้น ในเวลาเราฟังธรรมเราก็ฟังเหมือนกันแต่ถ้าบุญเราน้อยมันก็เหมือนรสชาติที่เราจะได้มามันไม่มันไม่ได้ถึงเนื้อถึงถึงรสชาติจริงๆ ของธรรมที่ท่านบรรยายให้เราฟังหรอก ถ้าบุญน้อยนะ แต่ถ้าเรามีกำลังบุญส่งเสริมเนี่ยเราจะได้ฟังแล้วมันมีรสมีชาติเออมันจริงเออมันใช่ สิ่งที่เรามั่นใจมันก็มีความหนักแน่นขึ้น มั่นคงต่อการเดินต่อไปทีละก้าวละก้าวของเราไป มันไม่ยากเว้ยไม่ยากนี่ว่าเอ้ยมันคิดได้อ๋อเขาคิดกันอย่างนี้เองเลยเอา เราก็ มั่นคงขึ้นเยอะ แล้วก็ย้อนย้อนถอยเวลาลงไปเหมือนกันสมัยก่อนเราก็ไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไร ที่ที่ เน้นมากนัก โชคดีนะ ขอให้โชคดีต่อไปนะ โชคดีเรามีครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อพระเป็นประธานนี่มันเป็นความโชคดีสูงสุดของเราแล้ว เราไม่มีท่านเราจะยังไง มันไม่ได้ไม่มีทางเลยล่ะ เธอก็ไม่เจอฉันฉันก็ไม่เจอใครฉันก็อยู่ของฉัน แล้วก็ไม่เอาใครเพราะว่าฉันจะเอาทำอะไรล่ะ ขนาดเรียนฉันยังไม่เรียนเลยอ่ะ ฉันจะไปเรียนทำไม สมัยฉันอยู่เป็นฆราวาสฉันเรียนหัวจะพลุก แล้วมาเป็นพระต้องมานั่งเรียนหนังสืออีกเลย ไม่ไหวมั้ง มันมันมันหนักสำหรับเราแล้วอ่ะ เราละทางนี้มาแล้วแล้วเราเอา เอามรรคเอาผลเราจะปฏิบัติของเราอย่างเดียวใช่ไหม ไอ้เรื่องศึกษาที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อเราจริงๆเราก็ไม่อยากเสียเวลาไม่เอา สมัยก่อนก็จะมีมันเป็น สมัยหลวงพ่อสมัยได้บังคับคือจะเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้สมัยก่อนนะเรียนนักธรรม คนเรียนก็อยากเรียนก็อ่านเอาเอง ถึงเวลาก็ไปสอบกับเขา ที่นี่ท่านไม่ได้สอนแต่ส่วนที่ท่านสอนคือท่านพูดอยู่แล้วอะ ในเนื้อหาใจความที่ท่านพูดถึงประวัติความเป็นมาพระเจ้าก็ดีใน อะไรหลายๆอย่างในศีลก็ดีนะในพระวินัยก็ดี หรือในอะไร เกี่ยวกับธรรมวิภาคก็ดีท่านก็พูดไว้ทั้งทุกอย่างนั่นแหละ ในเวลาพวกเราเรียนกันในในวัดเนี่ยความรู้เรามันมีแน่น แต่เวลาไปตอบกับเขาเนี่ยมันไม่ตรงกับที่เขาอยากได้คำตอบ เพราะมันตอบของเราตอบตามปฏิบัติตามตามที่พ่อสอน ตอบอย่างเขามันต้องตอบตามที่เขาต้องการ มันไม่เหมือนกับเขาเราตอบแบบเขาเราก็ตกเออตอบแบบเราก็ตก เขาก็ไม่ผ่าน แต่ว่า เท่าที่เรา ฟังฟังมาแล้วเจอน้องๆแล้วพี่ๆเขาไปสอบกันมา มันง่ายจะตาย ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็มาบอกให้ นั่นเรื่องจริง ฉันก็ยังพูดจากกับวัดที่วัดพระนอนเลย ทำไมท่านไม่ไม่ได้เรียนเป็นเอ่อ เอ่ออย่างเงี้ยนักธรรมมาหรือบอกผมก็ให้ผมเรียนยังไงมันเป็นอย่างเงี้ย เรียนแล้วไปสอบ แล้วเขาก็บอกคำตอบให้เสร็จ มันไม่ได้ได้จะไปทำสอบทำไม เสียเวลาไปสอบเสียเวลาอ่านหนังสือไปสอบถึงเวลาปุ๊บเขาบอกคำตอบให้เสร็จเลย ท่านนี่เขียนอย่างนี้ บอกอย่างนี้เสร็จแล้วก็ผ่าน เอาตกลงแล้ว อันนี้ได้มาทำไมเนี่ย เอ้ยได้นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกได้มาเพื่ออะไรวะ ก็ไม่รู้ได้มาทำอะไรเพราะว่าเขาทำกันอย่างนั้นจริงๆ คือเขาต้องการให้คนสอบผ่าน ได้ได้ได้มันอาจจะดีกับคนที่เขาอ่า อ่าอย่างนั้นสอนแล้วว่ามันเป็นที่น่าที่ชื่นน่าชูตาว่าของเขามันสอน สอนให้พระสอบผ่านได้เยอะเอาจำนวนแยะๆเอาไว้นะ เหมือนในนี้เดี๋ยวนี้เขาจดเนี่ยได้กี่คน ไปนิพพานกี่คน อ้าวใช่ไหมล่ะ เอออย่าง วันนั้นพระลอยฟังขำจะตายในรถ ช่วงที่เขา มีธุดงค์ เออแล้วก็มี พระก็จะจัดคนเข้าไปให้พวกครูเข้ามาสอนในห้องในห้องกัน เขามี ครูก็จะเอ่อเขาเรียกคอมเมนต์กันว่าไอ้ห้องนั้นน่ะมีรองเท้าห้าคู่ไอ้ห้องนี้มีรองเท้าสิบคู่มันลำเอียงนี่หว่า <laughs> เดินดูสำรวจรองเท้า ว่าของกูน้อยกว่าเขา ไอ้คนนั้นมากกว่ากูอย่างเนี้ยแล้วตกลงมันจะเป็นครูอะไรของมัน ที่มันฟังฟังในในเชิงตลกมันก็ดูตลกขบขันดีเหมือนกัน แต่ในใน พฤติกรรมที่มันจะพึงเป็นประโยชน์กับมันมันไม่อะไรนอกจากมันอะไรกันวันนี้ เราคิดอย่างนั้นนะก็เหมือนกันโลกเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบเนี้ย เรื่องไร้สาระอย่างนี้เราก็เลยไม่อยากเข้าไปยุ่ง แต่มันมันไม่เป็นประโยชน์อะไร ตัดเลยพอฉันไปได้ยินได้ฟังอย่างนี้ก็ไม่เอาเลิก เลิกมีหลายเลิกนะ เลิกที่หนึ่งคือเลิกไปสนใจที่จะไปสอบ นักธรรมกับเขาไม่เอาไปเจอแบบนี้เลิก เลิกที่สองเลิกเซ็น เซ็นอนุญาตเวลาเข้ามา สอบช่วงมโนยิธิสมัยก่อนฉันต้องเป็นผู้สอนมโนยิธิกับเขานี่ ก็มีพวกเด็กนักเรียนบ้าง พวกที่เขามาเป็นนาคบ้างก็ต้องมาผ่านให้เราเซ็นว่าคุณผ่านได้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เลิกอีก ไอ้นั่นก็เลิกอีก นะ เลิกอีกมันคือบังคับให้เราเซ็นให้ผ่าน กูไม่เซ็นมีปัญหาไหม มึงอยากได้คนอื่นไปเซ็นกูไม่เซ็น นี่ เราก็เลยประกาศเลยไม่เซ็นสอนได้แต่ไม่เซ็นนะ แต่เองไม่ค่าค่าสอนค่าสอนนะแต่ให้ผ่านให้ผ่านกูไม่เซ็นนะให้คนอื่นไปเซ็นเอาเองนะ โดนฟ้องเขาไปฟ้องหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกมันมีมานะ <laughs> ก็มีมานะก็มีมานะ แล้วก็รับ มีถ้าเรื่องแบบนี้มีแน่นอน ไม่ตรงไปตรงมาไม่เอาด้วย เราจะมาโกงกันยังไงใช่ไหมล่ะมันไม่ได้บอกได้ ทำได้ไหมล่ะ ทำไม่ได้เราเราไม่ทำ ดีก็ว่าดีไม่ไม่ไม่ดีก็ต้องบอกไม่ดีไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ บางคนเป็นหน้าฉันไม่เซ็นตั้งแต่วันนั้นเดี๋ยวนี้มันยังไม่ได้บวชเลย แต่มันยังอยู่ในวัดนะ ก็ไม่ได้บวช เพราะฉันไม่เซ็น บอกแก ยัง ยังไม่ไม่สามารถทำมโนยิทธิเป็นผลได้ไปฝึกต่อไปคน หลังจากนั้นมันก็ไม่ไปไปฝึกอีกเลย แล้วมันก็อยู่ไปไปมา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 ไปไปเดี๋ยวนี้มันยังอยู่ในวัด <laughs> แล้วก็มันก็ไม่บวชเอ้ยแน่วะใช้ได้เอาไม่ได้จริงๆจะบวชทำไม เราก็ต้องรู้ตัวเราทำไม่ได้ทำไม่ได้ไปบวชให้มันเสียพระเหลือง มันก็มีบางคนที่เขามีความคิดดีมันก็มีไอ้บางคนคิดจะเอาแต่ได้มันก็มีไม่ได้ไม่ได้ไปบวช ไม่ได้เอาเข้าเรียนหนังสือได้ เด็กบางทีสมัยก่อนนี่เคยไปสอนในห้องสมัยก่อนนะ ที่ตึกธรรมมิโมกข์ ตอนช่วงเวลา กรรมฐานนี่แหละเขาจะมีพวกเด็กเขาจะมาเข้าสอบโรงเรียนพระสุธรรม สมัยก่อนนะ มาก็มากันนี่มันมีแก๊ง ไอ้แก๊งหัวโจกเขาจะมานำพวกเด็กๆมามันจะได้เงินไง เป็นค่าจ้างอ่ะเออค่าจ้างมันจะเหมือนมันติวอ่ะ ติวก่อนแล้วอาจารย์พูดนี่บอกขาวแก้วนะมึง ตอบขาวแก้วอย่างเดียวมึงผ่าน ระหว่างไม่ขาวแก้ว เอาไปเถอะ <laughs> มันติวมันมา เออแล้วมันก็อยู่ในวงเนี่ยนะ เราก็รู้ แต่มันจะมันหลอกเราได้ยังไงล่ะนะกูไม่ได้โง่นี่หว่า <laughs> แล้วก็ทำตามปกติที่ครูบาอาจารย์แนะนำแล้วก็แนะนำเข้าไปเด็กนะ ก็ว่ากันไปตามอารมณ์ที่มันพอไหวก็พาไป ไปไปถึงนั่นยังไงลูกเห็นไหมเห็นพระไหมเห็นพระไหมเห็นสีอะไรขาวแก้วมันตอบขาวแก้วทุกคนเลย สักสามขาวแก้วเนี่ยกูจะเอะใจเลย <laughs> เอ๊ะนี่มันอะไรวะมองหน้าอีกคนมันมันคอยคอยทำท่าแบบว่าให้สัญญาณเนี่ย ให้มันตอบอย่างนั้นอย่างนั้น นั่นก็เลยว่าหยุดกูไม่สอนแล้ว เองนี่มันโกงนี่วะ ไหนหัวโจกอยู่ไหนวะ เรียกมัน เองไปรับตังค์มาเท่าไหร่ ด่าไปอย่างนั้นนะ พอกูไม่เซ็นอ่ะ ข้าไม่เซ็นแล้วเว้ย นี่อย่าตกตกไปเขาไม่ได้เรื่องเอง มันร้องไห้กันใหญ่เลย เด็กก็ร้องไห้ไอ้เด็กมันไม่รู้ภาษีภาษาไปว่ามันไม่ได้เพราะมันก็อยากเข้าเรียนใช่ไหมล่ะมาเจอไอ้ไอ้หัวคนพาลแบบนี้ก็เสียเขาสิ แต่เขาไม่ไม่เจอคนแบบประเภทนี้เขาก็คงทำได้ ว่าคงทำได้ บอก อัน เองต้องสัญญากับข้าก่อน เองจะไปขอ หลวงปู่ท่านนะ ไปตั้งสัจจะวาจาดีถ้าเองไม่ประพฤติตนให้มันเหมาะสมกับนักเรียนที่ดีตามที่หลวงพ่อบอกเป็นกฎระเบียบนะ เองจะไม่เจริญ เขาจะช่วยเองไม่ได้นะคราวนี้ก็เซ็นให้เป็นครั้งสุดท้ายนะ แล้วก็จะเลิกเซ็นแล้วล่ะ นะบัดนี้เป็นต้นไป เด็กที่ไหนมากูก็ไม่เซ็นทั้งนั้นแหละ เลิกดีกว่า นั้นฉันมีเรื่องหลายเลิกเหมือนกันแหละ เลิกไม่เอา อีกคราวก็เลิกอีก นั่งฉันอยู่ในหอหอฉัน กับพระพี่พระน้องด้วยกันปกติใช่ไหมล่ะ มีคราวนึงหลวงพ่อเทศที่ศาลาศาลาพระพินิจ แล้วก็พูดถึง พระ กินข้าวกินปลาส่งเสียงอย่างกับหมาเห่าแม่อยู่นั่นแหละ อย่างนี้กับแม่มันจะเห่าถึงไหน ด่า ด่าเอาแรงๆเลยมันจะด่าธรรมดานะ แล้วไม่ได้ด่าเฉพาะคนแต่ด้วย ด่าวงอย่างนี้แหละ เอาอย่างเงี้ยเออเราก็ ไอ้เรื่องนี้เราก็ไม่อยู่แล้วคือไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ควรแก่ เราฉันก็ควรจะสงบใจ ไม่ได้มาพูดคุยกันระหว่างกินระหว่างฉันเป็นของตลกเฮฮาคุยกันอย่างนี้นะบางทีมันเสียงคุยเสียงดังแล้วหลวงพ่อท่านอยู่ไม่ห่างจากที่เขาฉันเท่าไหร่เนี่ยอย่างหอฉันอยู่ตรงเนี้ยอย่าง ตึกเนี้ยห้องกรรมฐานปูนเนี่ยนะเราอยู่ตรงเนี้ยหลวงพ่ออยู่อย่างเงี้ย เสียงมันดังออกมาท่านอ่อนตะโกนตะโกนด่าเลยไอ้หมาที่ไหนวะ มันแดกกันยังไงเนี่ย ส่งเสียงดัง เป็นไง แจ๋วไหมล่ะ เงียบสนิท แต่มันเงียบไปกี่วันแล้ว อันนี้เราพูดเรื่องจริงแต่ไม่ได้ตำหนิ ให้มองเรื่องนี้เป็นของไม่ดีนะ เราพูดถึงว่า มันเป็นธรรมดา ไม่ที่ธรรมดาโดย นิสัยคนเรานะ ถ้าเอาจริงเอาจังมันก็ถ้าเราเชื่อครูบาอาจารย์เราก็ต้องหยุด ถ้าว่าไม่ต้องไม่ ถ้าว่าไม่ควรทำอย่าทำ ถ้าพูดแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกฉันไม่ชอบ ฉันมีมานะ ฉันไม่ชอบแบบนี้ ฉันไม่ชอบเรื่องอย่างนี้ ไม่เพราะมันเกิดแบบนี้ฉันไม่กินด้วยเลยอ่ะ งั้นก็เลิกอีก เลิกไม่กินร่วม ฉันขออนุญาตฉันมือเดียว ฉันมือเดียว ถ้าฉันสองมือก็ต้องดูร่วมใช่ไหมล่ะมือเดียวมันจะกินร่วม ทีละถ้าท่านจะใส่เอาตรงนั้นใส่อะไรผมก็กินนั้นแหละผมก็กินมือเดียวขออนุญาตแล้วนะ เราก็ไปกินมือเดียวหลังจากนั้นฉันกินคนเดียว กินมือเดียว ที่จะไปฟังเสียง วักแวกก็อะไรอีเละเคะคะ มัน มันไม่ถูกเรื่อง สำรวมก็ต้องสำรวมตามจริงนะไอ้นี่เราพูดให้เธอฟังพูดพูดเรื่องเท้าความ ว่าเราถ้าเรารักครูบาอาจารย์เราเราก็ต้องทำอย่างนั้น ครูบาอาจารย์สั่งอะไรแล้วก็ควรปฏิบัติให้ได้ตามนั้นนะอะไรไม่ดีเราอย่าไปทำมันทำเหมือนเราไปลบหลู่คุณท่าน คุณท่านดีแล้วเรากลับไม่เชื่อคุณของท่านใช่ไหมล่ะอยากทำแล้วก็ทำตามใจ แล้วก็ไอเรามันไม่เหมือนเขาบ้านเขาบ้าๆไง เลยอยู่กับเขาไม่ค่อยได้ เขาดีเราเลวแล้วก็อยู่ส่วนเลวของเราดีกว่า สมัยนั้นนะเป็นอย่างนั้น เรามีมานะเยอะแล้วก็โชว์ แล้วว่าเรามีมานะก็มีมานะซะวะ ไม่ใช่คนดีนี่หว่า เห็นไหมล่ะอยู่กับคนดีก็ไม่ได้แล้วก็แยกตัวออกต่างหากเลย เราก็เลยไม่ค่อยไปคุกคีกับใครเขาเท่าไหร่ ไม่เคยร่วมอะไรเขาเท่าไหร่หลังๆนะไม่เอา เราไม่ใช่คนดีอย่าไปเลย แต่พิจารณาเอากันแล้วกันนะไอ้นี่เล่า ไม่ได้ให้เล่าเป็นไปตำหนิผู้อื่นหรือว่าอะไรเราไม่ใช่ว่าเราดี หรือว่าท่านไม่ดีหรือท่านดีเราไม่ดีแต่เราพูดถึงความจริงอย่างหนึ่งว่า เรามีครูบาอาจารย์ที่ดี ว่าอย่างนั้น แต่เราไม่ปฏิบัติเราจะได้เจริญยังไงล่ะ มันไม่เจริญอย่างนี้ ถ้าเราทำตามครูบาอาจารย์เราทำมาดีท่านสอนเรามายังไงเราทำตามนั้นถึงเราจะตุ้มเตี้ยมไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องดีมันเจริญอ่ะ ยังไงมันก็ไม่ตกต่ำละ อันนี้มันเรื่องจริง ใช่ไหมล่ะ อย่างเราอยู่เราสบายเขาให้เราเรามาอยู่ลำบากเราก็ลำบากก็ยอมลำบากก็อยู่ยังไงเอา อยู่แบบนี้ก็อยู่แล้วไปแต่เราก็ไม่ได้ตกต่ำไปแล้ว มันก็ไม่ได้ลำบากมาตั้งแต่ตอนต้นมันก็ค่อยดีขึ้นดีวันดีคืนก็ดีกันไป ดีจนเราก็อยู่อย่างสบายแล้ว แต่ในความสบายแบบนี้เราก็ไม่ได้ชอบใจในความสบายแบบนี้หรอกนะ เราก็ชอบอยู่อย่างอย่างปกติของพระอยู่ได้ออกบิณฑบาตได้ ปฏิบัติในในกิจร่วมกันยังไงมันมันสบายใจกว่าเยอะ